นี่นะคะมื้อนี้มาหากิปมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นซักแล้วซักแล้วได้บ่ได้บ่ได้บ่โอ้ยแม่งเต็มเลย
เหมือนขามันจะหักเลยอะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่โอ้ยเนี่ยนั่นกิปมค่ะ นี่อุปกรณ์มีขวดมี อันเสียมมือจอบมือเสียมเรียกอีหยังเออนี่หยัง <laughs> แล้วก็ไฟฉาย ไฟส่องกบส่องอีหยัง
ตามหาเสียง
เอาคาดหัว
ตามหาเสียงแล้วค่อย
นี่
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
เขามาหาในสวนเจ้าของค่ะ ต้องหาตอนหัวค่ำหัวค่ำจักหน่อย อืม มื้อนี้ได้ได้ได้หลายแล้วค่ะ อืมซักได้บ่ซักได้บ่ตัวนี้ได้บ่ได้ยินเสียงเอออันนี้ อันนี้น้องน้องน้อง <laughs> คือถือเป็นตาย้านมันแท้
ไอ้โซนในอีสานนั้น
นี่มาถ่ายถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะสับ เอาจังหวะสับด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่ อยู่ตรงไฟนี่
มันยังไม่ตาย
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันหนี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 
ถ่ายใกล้ๆไหมเดินมาเดินมาเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก็ไม่ได้หรอก
ๆอืมอยู่ตรงไฟนี่
เจมส์ซุปเปอร์เจมส์นะคะ โอ้บาดบาดบาดนี่หัวมันนานนานได้เป็นโตเลย
โอ้ยเจ็บแทน
ตัวนั้นทิ้งอ่ะ
โอ
มันยังไม่ตาย
้หลายตัวเลยโอ้ย <laughs> ในสวนเฮาก็มีหลายเนาะ
พี่รู้เลย
อืม
เดี๋ยวเพิ่งเหยียบมันนะ
อ๋อ นี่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 รูนี่รูรูรู
มันจะขาดนั้นเข้าป่าคอนเทนต์อีกแล้ว
มันหูมัน นี่
แต่มันแย่เข้าได้น่าจะได้
เฮ้ยเวอร์เกิน
ได้เฉยเลย
อุ๊ย
แต่มือน่าจะเข้าไม่ถึง
อ๋อ อยู่เรือข้างนอก
วิ่งขาขาหลุด
อืม
แล้ว ได้เฉยเลย มือออกไม่ได้บัดดิ
เอา <laughs> ขอขอเบิ่งโตหน่อยค่ะ น
น่าจะสิบกว่า
ี่โตเป็นจั่งซี้ค่ะ จิป่มจิป่ม
เก็บ จุด
เต็มขวด
กี่ตัวแล้ววะ
เออได้หลายแล้วมื้อเนี่ย
น่าจะเยอะ ได้เฉยเลยตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
โอ้ย ตัวใหญ่
ทำไมขาใหญ่อะ
ว้าตัวใหญ่เด้ อุ้ยตัวใหญ่ค่ะ นี่เจมส์ซุปเปอร์เจมส์
หาอีก.